สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังในการสร้างมิติและเวทีเสียงทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ถึงจะต้องมาพิถีพิถัน ในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมถึงจะต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมมีกราฟนะครับมาอธิบายนะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับอันดับแรกนะครับหนึ่งนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาดูโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับซึ่งตัวโครงสร้างมันก็จะเป็นตัวโลหะ นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับเครื่องเสียงบ้านนะครับตัวตู้ลำโพงยึดก็เป็นตู้ไม้นะครับการซับเสียงก็จะดีกว่าพวกโลหะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางแก้ไขนะครับเราก็ต้องทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัว body มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ลดค่าพวก reflection นะครับค่า reflection ก็คือการสะท้อนนะครับเพราะเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection พวกนี้นะครับนะครับนี่คือทางด้านหลังของตัวลำโพงนะครับในส่วนของตัว body รถนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านหน้ากันนะครับเห็นไหม ทางด้านหน้าปุ๊บเนี่ยก็จะมีผลนะครับเรื่องการตกกระทบหรือเราเรียกว่าค่า incident นะครับตกกระทบไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของเจ้าตัวคอนโซลนะครับหรือจะเป็นโครงสร้างของเบาะจะมีผลนะครับเรื่องของค่า incident เพราะฉะนั้นนะครับทางแก้ไขนะครับเราก็ได้ทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อลดค่าพวก incident นะครับเรามาดูงานจริงครับที่เราได้ทำการออกแบบนะครับดูฮะอันดับแรกเรามาดูการติดตั้งแผ่น damp จะสังเกตเห็นไหมครับว่าการ damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ นอกจากที่เราจะได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของตัว calibrate มันทำการติดตั้งเห็นไหมครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับแล้วติดตั้งปุ๊บจะยึดเกาะตาม body รถจนขึ้นลายตัว body เราเห็น นะครับแล้วนอกนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นไปที่เราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับในส่วนต่อมามาดูการไวสายเห็นไหมครับ เราได้เลือกใช้สายมาตรฐานนะครับของยี่ห้อเบลิกนะครับมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับซึ่งเป็นสาย pure copper นะฮะมาทำการไวสายพร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal นะครับมาทำการเข้าขั้วสายนะครับ เพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วดูยึด passive แน่นหนาไม่ใช่กาวไปแปะๆปิดเปิดสองทีก็หลุดร่วงนี่นะยึดแน่นหนานะครับ และนอกจากนั้นมาดูการสร้างมิติและเวทีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เพื่อเป็นการลดค่านะครับ พวก incident นะครับเห็นไหมครับมีการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง MidRange เห็นไหมครับ และนอกจากนั้นเรายังได้พัฒนานำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เพื่อเป็นตัวบล็อกนะเวลาประกอบแผงวัตถุปุ๊บมันจะไม่เกิดการสูญเสียของเสียงนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะได้งานติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพ แฝงไปด้วยเทคนิคนะครับ ก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ แล้วท่านจะเห็นการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นสิ้นเชิงเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ เบื้องหลังในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ ในรถ Ford Ranger กันนี้นะครับ อันดับแรกเรามาดูนะครับว่าหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ถึงต้องมาให้นะครับให้ความสำคัญหรือพิถีพิถันกับการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ทำไมจะต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีกราฟนะครับมาอธิบายเพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงชุดใหม่เข้าไปเนี่ยโครงสร้างนะครับของเจ้าตัว body รถมันเป็นโลหะ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีค่าพวก reflection ค่อนข้างเยอะ นะครับนี่คือลำโพงชุดใหม่ที่เราได้ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับเห็นไหมครับโครงสร้างพวกนี้เป็นโลหะก็คือโครงสร้างของเจ้าตัว body รถเห็นไหมครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บมันจะมีค่าพวก reflection ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นทางแก้ไขนะครับเราก็ต้องทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าเจ้าตัว reflection นะครับอันนี้คือในโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเรามาดูส่วนทางด้านหน้ากันนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับทางด้านหน้าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ได้ ไม่สามารถที่ control ได้ เราจะแผ่น damp ไปติดที่ตัวเบาะตัวอะไรมันคงไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทางแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อลดค่านะครับพวก incident นะครับก็คือการตกกระทบจะมีผลของเรื่องความต่างเฟสนะครับเราก็ได้ทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไป นะครับแล้วมาดูงานจริงครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับดูการ damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ นะครับเราใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับเห็นไหม damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็น ขึ้นลายเพื่ออะไรเพื่อให้เรารู้ว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีไม่เกิดเป็นโพรงอากาศนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นลายหมดนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างนะครับให้เจ้าตัวแผ่น damp เนี่ยมีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นนะครับมาดูนะครับเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ เรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเพื่อลดค่า incident พร้อมกับเห็นไหมครับ เรายังได้พัฒนานำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะได้งานติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับนะครับมีคุณภาพแฝงมาด้วยเทคนิคก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับนะครับ และเราที่เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับครับที่ทางลูกค้านะครับได้มาชมนะครับเทคนิคในการติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถของท่าน และท่านจะเห็นการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการ สร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ ในรถ Ford Ranger คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว front นะครับ ซึ่งเป็นของทางค่าย Pioneer นะครับ เป็นตัวจอ แปด นิ้วนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับมาทำการติดตั้งนะครับ ในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้โดดเด่นนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้โดดเด่นนะครับ เสียงร้องโปร่งใสกังวานนะครับ อยู่บนแดชบอร์ดนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ ที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Ford Ranger นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end เหมือนรถ Ford Ranger คันนี้นะครับ ก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ แล้วท่านจะพบนะครับเทคนิคในการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถ Ford Ranger คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ